ก็เป็น ไม้ยืนต้นขนาด เล็กนะครับ เกิดตามป่า เบญจพรรณป่าผลัดใบ หรือบางทีก็อยู่ตามป่าดิบแล้ง ที่เป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกับป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังนะครับ ในช่วงฤดูหนาวนี้ก็จะออกดอกสีขาวสวยงามนะครับ แต่ตอนนี้ก็ มันอยู่ในช่วงก็จะมืดค่ำ แล้วก็ เดิน มาเจอ ต้นที่อยู่ ไม่สูงมากนัก นะครับ ดอกก็เลยอาจจะไม่ค่อย โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นเหมือดนะครับ เหมือดก็จะมีอยู่หลายชนิด ต้นนี้ก็ คือต้นเหมือดแก้วหรือว่าเหมือดหอมนะครับ ด้วยมีดอกที่มีกลิ่นหอมนะครับ ก็มีทั้งดอก ตูมดอกบานนะครับ ก็มาดูลักษณะดอกของเขานะครับ ถ้าออก เยอะนี่ก็จะ ขาว สวยงามทั้งต้นนะครับ ก็มี กลิ่นหอมนะครับ ดอกเหมือดแก้วหรือว่าเหมือดหอมนะครับ สรรพคุณของ เหมือด แก้วเหมือดหอมชนิดนี้นะครับ ก็มีสรรพคุณ ทางด้านดับพิษนะครับ แก้ไข้ ร้อนใน ในลักษณะพวกนี้นะครับ ใช้เนื้อไม้ของเขานะครับ ที่เป็นสรรพคุณ แต่จุดเด่นก็จะ เป็นไม้ที่มีความสวยงามเวลาที่ออกดอกนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ ก็เป็นลักษณะของเปลือกลำต้นของเขานะครับ สีเทาแตก ตามที่เห็นนะครับ ขากลับระหว่างทางนะครับ สาด ส่องไปไปก็เห็นดอก บาน สวยงามนะครับโดนไฟ ก็เป็นที่น่าเชยชมน่า สนใจนะครับ ก็เป็นดอก เหมือดแก้วหรือว่าเหมือดหอมนะครับ ตอนกลางคืนนี่ ลมหนาว ก็ยังบาน สะพรั่งออกมานะครับ ยิ่งโดนความหนาวนี่ยิ่ง ดอกยิ่งบานดีนะครับ ก็ ชมดอกไม้นะครับตอนกลางคืน ของต้นเหมือดแก้วหรือว่าเหมือดหอมนะครับ